สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ อาจจะมีฝนแบบไม่ทันตั้งตัว ก็ระวังรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ส่งความห่วงใยให้ทุกคนนะคะ และยิ่งฤดูฝน จะมีพันไม้สีสันสวยๆ มาอวดโฉมให้เราได้ตื่นตาตื่นใจกันมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะต้นบอนสีค่ะ ซึ่งมีความสวยงดงามหลากหลายสายพันธุ์ และเอามาฝากกันในวันนี้ เขามีชื่อว่า บอนสีม่วงมงคลนะคะ เขาจะให้ความเป็นสีม่วง สมดังชื่อเขาเลยค่ะ เรามารู้จักเขามากขึ้นนะคะ ต้นบอนสีจะเป็นไม้ประดับที่มีใบสวยงาม มีสีสันหลากหลายแปลกตา และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนได้รับขนานนามว่า ราชินีแห่งไม้ใบค่ะ และลักษณะทั่วไปของบอนสี เขาจะเป็นไม้อวบน้ำ ดูดซึมและคายน้ำได้เร็วนะคะ จะมีลำต้นอยู่ใต้ดิน ซึ่งมีลักษณะเป็นหัวหรือเง่าค่ะ การแตกใบก็จะแตกเป็นกอ ให้ทรงพุ่มที่สวยงามเลยนะคะ และเขาจะมีก้านใบยาวค่ะ บอนสีจะมีความแปลกตาแตกต่างกันไปอยู่ที่ลักษณะใบนะคะ ลักษณะใบก็จะมีสีสันที่สวยงาม และมีลักษณะขนาดรูปร่างแตกต่างกันไปด้วยค่ะ ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยวเด่นชัด เป็นรูปคล้ายรูปหัวใจค่ะ สำหรับบอนสีม่วงมงคล รูปหัวใจเขาจะออกแนวกลมๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ ปลายใบเขาก็จะมน ดูคล้ายหัวใจอวบอิ่มมากๆเลยค่ะ ชัดเจน เห็นแล้วมีความน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนก้านใบจะอยู่กึ่งกลางใบ ก้านใบอยู่ตรงรอยหยักบริเวณโคนใบพอดีค่ะ และมีหูใบฉีกไม่ถึงสะดือใบนะคะ ด้านหลังใบก็จะประมาณนี้ค่ะ เขามีเส้นแขนงใบที่ คมชัดมากเลยนะคะ โดดเด่นชัดเจน และเมื่อสัมผัสใบเขาแล้ว ใบเขาค่อนข้างจะ หนาเป็นพิเศษเลยค่ะ และเขามี ลักษณะของก้านใบที่อวบแข็งแรง เลยทำให้ บอนสี ม่วงมงคลเป็นที่นิยม และ ประทับใจของ ผู้พบเห็นเลยนะคะ เนื่องจากว่า ก้านใบเขาอยู่ทรงมากๆเลยค่ะ ส่วนใบก็แข็งแรง เป็นแผ่นใบหนา รูปลักษณ์เขา อยู่ทรงชัดเจนมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นสีใบของ ม่วงมงคลที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะ เขาอาจจะมีสีเขียวแซม ความเป็นม่วงก็ยังไม่ชัดเจนมากเท่าใดนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีสีเขียวกัดที่ใบด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้เขาจะ แต้มด้วยสีเขียวเป็นระยะนะคะ มีให้เห็น ตลอดแนวใบค่ะ อยู่ในช่วงวัยสาวเขาก็จะมี แต้มเขียว มีลูกเล่นน่ารักมากๆเลยค่ะ พอเข้าสู่ช่วงวัยเจริญเต็มที่ แต้มเขียวเขาค่อนข้างจะจางหายไปนะคะ และจะโชว์สีม่วงเด่นชัดขึ้นมาค่ะ แผ่นใบจะให้สีม่วง และเส้นแขนง หรือเขาเรียกเส้นกระดูก ก็ค่อนข้างจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ด้านขอบก็มีเขียวแซม เล่นขอบ ให้ลวดลายได้อย่าง น่าชื่นชมเลยค่ะ นี่ยังหลงเหลือความแต้มเป็นสีเขียวอีกบ้างนะคะ โดยรวมแล้ว นี่ละค่ะ ม่วงมงคล เขาจะให้สีม่วงชัดเจน เมื่อใบเขาสวยและเต็มที่แล้วนะคะ บอนสีเขาจะพักตัวในช่วงฤดูหนาว โดยจะค่อยๆทิ้งใบจนไม่มีใบเหลือในที่สุดค่ะ พอใกล้ฤดูฝน บอนสีจะเจริญเติบโตและแตกใบใหม่ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ช่วงที่เขาพักตัวก็ควรจะงดการให้น้ำค่ะ และต้นบอนสีเขาจะชอบดินร่วนปนทรายผสมปุ๋ยคอก แกบดินและขุยมะพร้าว เขาจะชอบน้ำปานกลาง รดน้ำช่วงเช้า ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ชอบแสงแดดรำไร วิธีขยายพันธุ์ก็ด้วยการแยกหน่อ ผ่าหัว และเพาะเนื้อเยื่อค่ะ มิ่งมงคลจะเป็นไม้มงคล ที่ให้สีพื้นใบสีแดง แต้มด้วยสีเขียวเมื่อโตเต็มที่ เขาจะมีพื้นใบสีม่วงสวยงามมากเลยนะคะ โดยคนส่วนมากจะนิยมปลูก เพื่อความเป็นสิริมงคลส่งเสริมให้บ้านเรือน มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะ และผู้ปลูกก็จะได้โชคลาภวาสนา มีบุญบารมีด้วยนะคะ คนโบราณเขาเชื่อกันมาแบบนั้นนะคะ เราก็เห็นด้วยนะคะ และยังมีสีสันที่น่ามอง ช่วยฟอกอากาศเป็นอย่างดีด้วยค่ะค่ะ ขอฝากผู้ที่รักบอนสีทุกคนนะคะว่า ควรจะมีม่วงมงคลไว้ติดบ้านนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นบอนที่มีความแข็งแรง ไม่ว่าก้านใบเขาก็อวบแข็งแรงนะคะ แผ่นใบเขาก็จะหนา เขาจะอยู่ทรงมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าตั้งมุมไหนไว้ที่บ้าน ก็ดูสวยเด่นเอามากๆเลยนะคะ และสีม่วงของเขา จะทำให้สะดุดตาเอามากๆเลยค่ะ แผ่นใบเขาหนา นี่แหละค่ะ คือจุดเด่นของ ม่วงมงคล เลยอยากให้ทุกคนมีไว้ไม่ผิดหวังนะคะ รู้สึกว่าเขาจะ โดดเด่นตรงที่ มีลักษณะใบที่แข็งแรงนะคะ สีก็สวยเด่นชัด โอเคค่ะ ทุกคนคะ ขอฝากความสวยความแข็งแรงของ ม่วงมงคลไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ตามหากันมาไว้สักต้นนะคะ อะไรดีๆก็อยากบอกต่อค่ะ อย่าลืมนะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกัน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ